เออเขาเป็นศิลปินอยู่แล้ว
อ่า
เขาก็ผ่านตัวเป็นนักแสดงฮะ แล้วก็ร้องเพลงประกอบด้วยซะเลย ก็อย่างที่เห็นครับไพเพราะเอ้ยไพเพราะ
ไปรอ
<laughs>
แต่
ไพเราะ
ไพเราะ
พวกเราไงแต่พวกเราก็มาเสริมทีมเนาะ
ไพเราะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เสริมทีม
แต่ว่าไม่แน่นะครับ อาจจะไม่ได้มีแค่เพลงเดียว
อ่
อ่า
อาจจะมีเพลงอื่นๆ
า
หรือเปล่า อันนี้ก็อยากให้มาติดตาม
เออ
ค่ะเตรียมตัวกันอยู่นานไหมคะซ้อมกันอยู่นานไหมเพราะว่าเวทีใหญ่เนาะงานระดับไทยเจแปนเนี่ย
คือเอาจริงๆ ถ้าสำหรับเพลงผมนะครับ มันด้วยความที่มันมีความเป็นแบบ emotional สูง จริงๆ ตั้งแต่อัดเลยซ้อมเยอะมาก เพราะว่ามันมันมันมีหลายมิติมากๆ
อืม
แล้วพอต้องขึ้นมาขึ้นโชว์อะไรเงี้ย ก็ต้องฝึกเยอะมากเลยครับ เพราะว่ามันมีแบบเขาเรียกว่า มันมีลายเสียงที่แบบกว้าง range มันกว้างมาก แล้วมันทำให้เราแบบต้อง control เสียงไงให้อยู่กับเวทีอะไรเงี้ยครับ ก็ก็ค่อนข้างนานพอสมควรครับ
ตื่นเต้นไหมกับเวทียักษ์ขนาดนี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ตื่นเต้นมาก
จริงๆ ทุกคนตื่นเต้นหมดเลยเนาะเพราะว่าเป็นเป็นเวทีแรกของพวกเราด้วยฮะแล้วก็เป็นเวเป็นครั้งแรกที่ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้ของของการเป็นนักแสดงมังกรกินใหญ่ด้วย
ใช่ อืม
ใช่ครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างหลังจากโชว์ช่วงเวลาโชว์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จริงๆเห็นทุกคนมีความสุขตั้งแต่แบบเอ่อพี่แบงค์ร้องแล้วทุกคนแบบ
กรีดการ์ดอืม
แบบเขาเรียกอะไรอ่ะมีส่วนร่วมในการ
อ่า
อืม
เอ่อจาก entertain ของพวกเราเราก็แบบเฮ้ย
ใช่
happy แล้วแค่นี้เราก็แบบใจชื้นละ
วันนี้เราแอบเห็นป้ายไฟด้วย
อ่
อ่
ไม่เคยมี
า
า
ป้ายไฟมอสแบงค์หรือไม่เคยมีป้ายไฟแบบของ
เออ
องเจ
มังกรกินใหญ่หรือของพวกเราเลย วันนี้เป็นครั้งแรกที่มีรู้สึกว่าอุ้ย
ใช่
ขอบคุณมากๆที่แบบว่า
ชื่นใจ
ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
ที่ support พวก
ที่ support
ที่
เรา
พวกเรา
support เรา
support มีแฟนมี เอฟ ซี แล้วล่ะมีคนตามแล้ว
เริ่มมีเริ่มมีเป็นของตัวเองแล้วฮะ
อ่าซีรีส์ฉายไปสอง อี พี แล้ว
ครับ
ครับ
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
คนเม้นต์มากระหน่ำแบบสุดยอดชอบความแซ่บของคุณสองคนเนี่ย
จริงๆ เออจริงๆหลายคนเขาก็พูดว่าเออที่ผ่านมาเนี่ย อี พี หนึ่ง อี พี สองเนี่ยค่อนข้างจะแซบตีหัวคนเข้าบ้านได้ค่อนข้างจะเยอะแยะฮะแล้วก็วันเสาร์นี้ที่จะถึงนะครับก็จะมี อี พี สามแล้ว อี พี สามเนี่ยใครที่ดู อี พี หนึ่ง อี พี สองมาเนี่ยอาจจะรู้ว่าความแซบมันค่อนข้างจะล้นหลามอ่า
อ่า
แล้วอยากจะพูดเลยว่า อี พี สามที่จะถึงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
เข้มข้น เอางี้ถ้าใครบอก อี พี หนึ่งอ่ะพริกทั้งหมดสิบเม็ด
อ่ะ
อี พี ที่สองพริกประมาณยี่สิบ อี พี สาม สามสิบ
อืมนี่มาร้อยเลย
ร้อยเลยเหรอ
ร้อยเลยฮะ
ไม่ได้พูดถึงฉาก เอ็ม ซี เหรอ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้รวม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 
หมายถึงรวมๆฮะองค์รวมองค์รวม
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ
ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแบบ มากันเยอะหรือยัง
โอ้จริง
อืม
คือด้วยความที่พวกเราอ่ะ แสดงเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
อืม
เราไม่รู้ว่าที่ที่เข้ามาคือเยอะเยอะไหมอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าอย่างของมอสอ่ะคือแบบน่าจะเยอะมาก
หรือเปล่า
ใช่
ใช่ เพราะว่ายอด follow ขึ้นเยอะมาก
ว่าเป็นคนจีนหรือว่าอะไร
จริงๆมี
โอ้ไม่ใช่ครับ
ทุกเชื้อชาติเลยนะฮะ คอมเมนต์จะดูได้ที่คอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์ก็จะมีหลายหลายภาษามากๆ ตั้งแต่จีนตั้งแต่
อินโด
เอออินโดนีเซียหรืออืม
อินโดมาเลเซีย
ใช่ฟิลิปปินส์
อืม
มีแบบยันยันหุยฝั่ง
ทางทาง
ทางยุโรป
อ่า
ใช่ทาง
อืม
ใช่
ยุโรปก็มีแบบเม็กซิโกอะ
บราซิล
อ่าใช่
เยอะ ใช่ครับ
ก็ไม่รู้ว่ามันเยอะหรือเปล่า หรือว่ามันมีชนชาติไหนหรือคนประเทศไหนบ้าง เราก็ไม่รู้เลย รู้แค่ว่าเขามา support เราแล้วนะ เริ่มมีคนเห็นเราแล้ว แล้วก็เริ่มมีคนแบบชื่นชอบในตัวละครหรือว่าซีรีส์ของเราแล้วอะไรเงี้ยครับ รู้แค่นั้นเลย
อยากให้ spoil ตอนถัดไปนิดนึงค่ะว่าตอนถัดไปเนี่ย อ่าแฟนๆจะได้ชมน้ำจิ้มอะไรบ้างอะไรยังไง spoil ได้ไหม
จริง จริงๆน้ำจิ้มมันก็เป็น อี พี หนึ่ง อี พี สองไปแล้วนะฮะ ก็
คือเอางี้อี
อันนี้เริ่มเข้าหนักๆใช่ไหมเริ่มหนักแล้วเริ่มหนักแล้ว
พี อี พี หนึ่งกับสองอ่ะเราเราเราสร้างปมด้วยกันแล้ว เราแสดงชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยเราไม่ชอบกันเลยนะอะไรเงี้ย
อ่า อืม
อ่า
อี พี ที่สองอ่ะมันทำให้เห็นว่าเฮ้ยตอนเราเจอกันมันไม่ได้โอเค แต่ทีเนี้ยเขาอ่ะดันต้องเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราตลอด
อ่า
เพราะฉะนั้นหลังจากเนี้ยมันจะอยู่ได้ยังไง
อืม
คนที่ไม่ชอบกันต้องมาอยู่ด้วยกันต้องมาทำงานด้วยกันได้ยังไงอะไรเงี้ยใน อี พี สามก็จะค่อนข้างแบบเข้มข้นมากๆ
อืม
ก็อยากให้เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าตื่นเต้น <laughs> จะพูดอะไรก็ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูนะครับ อยากให้เปิดใจกับซีรีส์ของพวกเรานะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอมองภาพนิ่งตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม